ฝานเหมือนแตงโมก็ได้นะคะ สวยงามแล้วนะจ๊ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาชิม อืม อืม อร่อย อร่อย ตอนนี้เราจะมาคั้นกะทิก่อนนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวที่สวนที่บ้านนะคะ ก็คือเป็นมะพร้าวแกง นี่ ขูดมาสดๆเลย มะพร้าวหนึ่งลูกนะคะ ได้เยอะมาก ลูกใหญ่มาก แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนะคะ ไม่แยกหัวแยกหางนะคะ ก็คือจะคั้นรวมกันเลย หนึ่งลิตร ไปเลย แล้วก็บีบนะคะ ใช้มือบีบ มือล้างให้สะอาดนะจ๊ะ ล้างสะอาดให้เรียบร้อย มะพร้าวที่ขูดเองเนี่ย มันมันจะติดอยู่กับเปลือกตรงสีน้ำตาลมันนะคะทุกคน ตายายสอนมาว่ามันมันมันมะพร้าวอ่ะ มันจะอยู่ตรงที่ใกล้ๆเปลือกของมันนะคะ คือหน้าที่เป็นหน้าขาวๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีมันนะ เนื้อที่อยู่ติดเปลือกอะค่ะ มันจะมัน เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่มีความแก่ คั้นแล้วก็บีบ ถ้าสะดวกก็คือไปที่ตลาดนะจ๊ะ แล้วก็สั่งเขา กะทิหนึ่งกิโลค่ะ กะทิครึ่งกิโลค่ะ หรือไม่ก็กล่องนะคะ ตามร้านค้าทั่วไป แล้วแต่ความสะดวกเนาะ แต่บ้านเราอ่ะมีต้นมะพร้าวเอง เราก็เลยต้องคั้นนะจ๊ะ ประหยัดด้วย นี่ คั้นแล้วก็บีบน้ำออกนะจ๊ะแล้วก็กรอง เราจะกรองใส่หม้อไปเลย ไม่ต้องเปลืองหลายภาชนะ นี่ แล้วก็บีบน้ำออกนี่จ้ะได้แล้วน้ำกะทิของเรา เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกะทิกันไว้เลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาปอกแตงเนาะ รอให้น้ำกะทิเย็น น้ำกะทิก่อนนะคะ นี่น้ำกะทิ คือถ้าใครอยากจะให้น้ำกะทิเป็นสีขาวแบบนี้ ก็แนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ แต่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีของน้ำกะทินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะอ่าใส่ใบเตยลงไปก่อน ใบเตยนี่ก็คือที่สวนของเราเองนะจ๊ะ ม้วนไว้เป็นแบบนี้เพื่อไม่ให้มันเกะกะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นน้ำตาลนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนี้นะ เดี๋ยวเราจะแบ่ง นี่ค่ะ พอน้ำกะทิของเราเริ่มอุ่นๆเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป ตวงสักหน่อย ใส่ประมาณ ทรายแดงหนึ่งทัพพีนะจ๊ะ คือความหวานเนี่ยแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ ชอบ ชอบใครชอบเรา ใครชอบหวานมากก็ใส่ไป ใครไม่ชอบหวานก็ ปรุงเอานะคะ เรื่อยๆ โอเค ตัดเกลือนะคะ นิดหน่อยประมาณครึ่งช้อนชา ใช้ไฟเบานะคะ เพื่อไม่ให้น้ำ กะทิแตกมันเนาะ ถ้าใช้ไฟแรงไปเลยเนี่ย เดี๋ยวน้ำกะทิเขาแตกมันนะจ๊ะ แล้วมันก็จะเป็นขาวๆ เป็นฝ้าขาวๆ เป็นแพลอยอยู่ ไม่สวย ถ้าใครอยากได้สีขาวนะคะ ย้ำอีกทีนึง ให้ใช้น้ำตาลทรายขาวด้วยจ้า ถ้าใครอยากได้สีเหลืองนวลๆ สีน้ำตาล น้ำตาลนะจ๊ะ ก็ใส่เป็นน้ำตาลโตนด น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่า น้ำตาลทรายแดง คือที่เป็นน้ำตาลไม่ขัดสีอะค่ะ ใช้ได้หมดเลย น้ำตาลทรายขาวเขาก็จะเป็นน้ำตาลขัดสีนะจ๊ะ เราจะขอชิมเนาะว่าความหวานเนี่ยได้หรือยัง อืม ความหวานได้แล้วโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะขอปิดไฟเนาะ ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราไปปอกแตงกันเนาะ นี่ค่ะ เราจะให้ดูแตงบ้านเรานะจ๊ะ นี่แตงที่เก็บมาจากสวนของเรา มีสองแบบนะคะ ที่สวนก็คือมีลูกยาวแบบนี้นะคะ อันนี้สุกเละแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกกลมๆมนๆแบบนี้เหมือนฟักทองนะจ๊ะ นี่ เก็บมาจากที่สวนของเรานะคะ ความมีไม่เยอะนะคะ มีแค่นิดหน่อย คือที่จริงอ่ะปลูกไว้เยอะ แต่ว่ามันทนแล้งผ่านแล้งมาได้แค่นี้นะคะ ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วก็จะเริ่มมีแตงไทยกินเยอะแยะนะคะ ไปจนถึงนู่นละค่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวเลย เดี๋ยวนี่ปอกเอาเม็ดมัน เดี๋ยวก็จะเอาไปปลูกอีกรอบนึงนะคะ ปลูกอีกทีนึง โอ้ เละนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังกินได้อยู่ แตงเนี่ยล้างก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาปอกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ เพราะบางทีที่ไม่ได้ทำค้างขึ้นมันก็จะมีดินมีทรายติดเกาะมาด้วยนะคะ นี่เอาเม็ดออกให้หมดเลย นี่จ้ะ ลูกนี้ยังแข็งอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ นี่เป็นแตงบ้านเราเอง แยกออกนะคะ ลูกกลมลูก ลูกรีเวลาเอาไปปลูกจะได้ไม่ไปผสมกันนะจ๊ะ ปลูกแยกปลูกคนละที่ เอาเม็ดออก เอาช้อนนะคะ ตัก นี่จ้ะ เอาช้อนตักเม็ดออกแบบนี้ ขูดออกนะจ๊ะ ขูดค่อยๆ จะไม่ได้กินถึงเนื้อในของเขาเนาะ ฝานแบบนี้ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามแต่ใจชอบเด้อ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็จัดไปเลย ตามความต้องการ ฝานเหมือนแตงโมก็ได้นะคะ มาลองลูกกลมบ้างดีกว่าเนาะ ลูกกลมนี้จะไม่ค่อยเละนะคะ แต่ลูกลีนี้มันสุกจนเละแล้ว ลูกกลมนี้ยังไม่ค่อยเละเท่าไหร่ ก็ยังแข็งๆหน่อย แตงไทยออร์แกนิกบ้านเรา ลูกกลมหวานกว่าลูกลีอีก ดูลักษณะเม็ดแล้วก็คือลูกกลมเนี่ยเขาจะไอ้นี่กว่านะคะ แก่กว่า นี่นี่นี่ถ้ามันใหญ่ไปก็ปัดครึ่งอีกหน่อย เดี๋ยวขอทำให้เสร็จหมดก่อนเนาะ น้ำกะทิก็คงใกล้จะเย็นแล้วแหละ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะจ๊ะ แตงไทยนะคะ สดๆจากสวนของเราเหลือไว้อยู่ซีกหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกครึ่งเนาะก็ได้เนี่ยเกือบเต็มถาดแล้ว แล้วก็นี่คือน้ำกะทิ นี่จ้ะ คือน้ำกะทิของเราเนาะ มีความน่ากินมากเลยจ้าทุกคน ถ้ามีสาคูหรือว่าลอดช่องนิดหน่อยนี่เนาะ แหมสุดยอดไปเลย แต่แค่แตงไทยออร์แกนิกบ้านเรานี่ก็สุดคุ้มแล้ว โอเค แล้วก็ราดน้ำกะทินิดหน่อย แล้วแต่ตามความชอบ ใครชอบ แบบน้ำเจิงๆ หรือว่าใครชอบแบบน้ำคลุกคลิกก็ตามใจเลยนะจ๊ะ นี่นี่นี่ได้ดอกไม้มาด้วย เดี๋ยวมาแต่งกันดีกว่า ดอกพวงชมพู่จากสวนของเราเอง ดอกไม้จากสวนเราเองเหมือนกัน ทุกอย่างมาจากสวนนะจ๊ะวันนี้ ลอยไป ดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้ที่กินได้นะจ๊ะ Flower edible ดอกไม้ที่สามารถที่จะกินได้ นี่ สวยงามแล้วนะจ๊ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาชิม อืม อืม อร่อย อร่อย ดอกไม้ก็กินได้นะคะทุกคน ดอกพวงชมพูมันจะมีรสเปรี้ยวๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะ ก็คือแบบ อร่อยอ่ะ ปะปะปะกินด้วยกัน กินด้วยกันค่ะ